ที่ราบแล้วก็แนวชายเอ่อแนวชายขอบของประเทศเนี่ยจำนวนมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ชนเผ่าอยู่มากๆเนี่ยก็ต้องบอกก็ต้องเรียนว่ามีเอ่อวัฒนธรรมมีประเพณีนะครับ โดยเฉพาะชนเผ่าของประเทศไทยนั้นเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่แล้วก็มีภาษาถิ่น ของตนเอง มีประเพณีมีเอ่อสิ่งต่างๆเนี่ยของตนเองมากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยเอ่อคนที่อยู่ในชายขอบและอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราก็ถือว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเอ่อ เป็นคนไทย นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องเอ่อมีแผน เอ่อในการที่จะดูแลคนเหล่านี้นะครับเอ่อให้สามารถที่จะ เอ่อมาพัฒนาหรือมาดูแลนะครับกลุ่มก้อนเหล่านี้เนี่ยนะครับให้อยู่ด้วยกันกับคนไทยทั้งเอ่อประเทศเนี่ยนะครับด้วยความสุขด้วยความสงบด้วยความสามัคคีนะครับแล้วก็จะต้องนำพลังเหล่านี้เนี่ยซึ่งมีถึงหกล้านคนเนี่ยนะครับมาเอ่อช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับทั้งพื้นที่สูงและพื้นที่ในเมืองนะครับดังนั้นเนี่ย เอ่อการทำเอ่อแผนยุทธศาสตร์จึงมีความสำคัญมีความจำเป็นนะครับเอ่อพวกเราจะเห็นว่าเอ่อชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่สูงหรืออยู่ในพื้นที่ราบเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะสร้างสรรค์สร้างประโยชน์ให้กับสังคมไทยได้นะครับโดยเฉพาะด้านวัฒนธรรมนะครับต่างๆของชนเผ่าเนี่ยก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเอ่อได้เข้ามาเอ่อท่องเที่ยวเยี่ยมชมนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เอ่อช่วยกันพัฒนาสังคม และที่สำคัญที่สุดชนเผ่าเอ่อเมื่ออยู่รวมกัน มากๆกระจัดกระจายกัน ก็จะมีเอ่อสิ่งที่จะต้องมีระเบียบมีวิธีการต่างๆที่จะดูแลเพื่อให้สังคมทุกทุกสังคมนะครับของชนเผ่าและของคนไทยให้มีความเป็นระเบียบนะครับเพื่อให้เขาเกิดความสามัคคีกันนะครับดังนั้นเนี่ยกระทรวงก็จึงได้จัดโครงการที่จะสัมมนาที่จะสำรวจข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลที่จะเก็บเอาไว้เพื่อ เอ่อจะทำนโยบายไปพัฒนาไปดูแลชนเผ่าเหล่านี้ให้อยู่ร่วมกันนะครับกับคนทั้งคนพื้นราบคนในเมืองคนพื้นที่สูงเนี่ย เอ่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็สงบสุขแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันครับ เป็นคนไทยนะครับดังนั้นเนี่ยสิทธิควรมีควรได้ต่างๆคนที่อยู่ในขอบเขตประเทศไทยเนี่ยไม่ว่า เอ่อบางส่วนจะมีเอกสารหรือไม่มีเอกสารนั้น โดยเฉพาะสิทธิขั้นพื้นฐาน เช่นเรื่องของการรักษาพยาบาล เรื่องของสุขอนามัย เรื่องของการศึกษานะครับ แล้วเรื่องของการอยู่ภายใต้กฎหมายไทยเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องสื่อสารทำความเข้าใจให้เขาได้รับรู้รับทราบนะครับในสิทธิต่างๆ ตามกรอบและตามขอบเขตของกฎระเบียบและกฎหมายครับ
ค่ะแล้วในส่วนของเอ่อภาครัฐที่จะเข้าไปดูแล support เอ่อชนเผ่าเหล่านี้นะคะมีประเด็นอะไรบ้างที่ท่านมองว่ายังเป็นประเด็นที่ยังเป็นข้อกังวลของท่านอยู่หรือว่าอาจจะทำได้ไม่ได้เต็มที่อะค่ะ
ครับจริงๆแล้วเอ่อภาครัฐที่เข้าไปพัฒนาส่งเสริมนะครับให้ความรู้กับชนเผ่าแต่ละชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าได้ทำกันมาเป็นเวลานานแล้วนะครับและขณะนี้เราจะเข้าสู่ประชาประชาคมอาเซียน แล้วก็การพัฒนาตลอดจนนวัตกรรมต่างๆของโลกาภิวัตน์เนี่ยนะครับได้พัฒนาไปมากมายเพราะฉะนั้นเราก็จะส่งอยากจะส่ง
ค่ะ
เอ่อผลเหล่านี้เนี่ยให้ไปถึงชนเผ่าต่างๆนะครับให้เขาได้รับรู้และได้รับการพัฒนานะครับเอ่อให้ทันกับ กระแสโลกาภิวัตน์แล้วก็ให้ทันกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างน้อยที่สุดก็ต้องให้เขาเตรียมความพร้อมนะครับการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับก็จะต้องมียุทธศาสตร์มีการสำรวจข้อมูลมีการเอ่อวางแผนในการพัฒนาต่างๆเพราะฉะนั้นการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับเพื่อจะได้มีฐานข้อมูลที่เอ่อถูกต้องนะครับ เอ่อเอาไว้ทำนโยบายในการที่จะเอ่อพัฒนาชนกลุ่มเหล่านี้เพราะถ้าหากว่าเราไม่ร่วมกันพัฒนาและทำให้ชนเอ่อชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยนะครับอยู่กันด้วยความสงบเนี่ยมันก็จะเอ่อเป็นปัญหาของสังคมได้ดังนั้นในการดำเนินการให้คนให้ชนเผ่าอยู่อย่างมีความสุขนะครับอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับตามที่ควรจะมีและควรจะเป็นนั้นก็จึงเป็นการ ที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยนะครับมีความสุขมีความเป็นสามัคคีต่างๆ
จากนี้ไปจะพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ให้เกิดความยั่งยืนและนำไปสู่อาเซียนได้ยังไง
ครับก็คือเอ่อการพัฒนานะครับก็มีหลายด้านนะครับในเรื่องของการพัฒนาเรื่องเอ่อถนนหนทางในเรื่องความเป็นอยู่การยกระดับคุณภาพชีวิตต่างๆโดยเฉพาะนะครับเรื่องสุขอนามัยที่ได้พูดไปแล้วแล้วก็เรื่องของการศึกษานะครับโดยเฉพาะภาษากลางนะครับของประเทศไทยนั้นนะครับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยทุกคนก็ควรจะเอ่อเข้าถึงนะครับเข้าถึงเพื่อให้สามารถสื่อสารกับคนข้างล่างได้นะครับแล้วก็ เอ่อกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนดีมีความขยันขันแข็งในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่บนพื้นที่สูงก็ก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยระเบียบกฎต่างๆเนี่ยนะครับที่เราจะพัฒนาเพื่อเอ่อการเข้าเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับซึ่งมีถึงสิบประเทศที่จะไปมาหาสู่กันที่มีความสะดวกนะครับเปิดกว้างมากขึ้นนั้นนะครับก็ต้องให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะครับมีแผนในการที่จะพัฒนาก้าวให้ทัน
ท่านคะแล้วหลังจากที่จบการทำแผนยุทธศาสตร์แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปที่จะต้องดำเนินการต่อมีเรื่องใดบ้างคะ
ก็มีเรื่องของเอ่อการเอ่อดูในเรื่องของการเอ่อให้สิทธิในการเอ่อการศึกษานะครับแล้วก็การรักษาพยาบาลซึ่งก็ต้องบอกว่าคนพื้นที่สูงนั้นก็ยังเข้าเอ่อไม่ค่อยถึงนะครับเอ่อการศึกษาในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับการเอ่อเพาะปลูกนะครับประกอบสัมมาอาชีพต่างๆนะครับก็ต้องให้เขามีความเข้าใจซึ่งก็ต้องบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยได้พัฒนาไปมากแล้วนะครับโดยเฉพาะโครงการหลวงต่างๆที่ได้ไปพัฒนาคนพื้นที่สูงนั้นก็เป็นประโยชน์นะครับสามารถที่จะทำให้คนในพื้นที่สูงนั้นเลิกเพาะปลูกนะครับ ในสิ่งที่เป็นยาเสพติดกลับมาเพาะปลูกพืชผลไม้เมืองหนาวต่างๆเนี่ยนะครับก็นับว่าเป็นประโยชน์กับสังคมไทยมากครับ
นั่นแสดงว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเมื่อแผนยุทธศาสตร์เสร็จมีการดำเนินการเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านเชื่อใช่ไหมคะว่าการรวมชาติพันธุ์ในครั้งนี้จะเกิดประโยชน์แก่สังคมแล้วก็สามารถพัฒนาก้าวไปสู่อาเซียนได้จริงๆ
ครับการเอ่อจริงๆแล้วคือไม่ใช่การรวมชาติพันธุ์นะครับ
ค่ะ
คือการเข้าไปดูแลในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆให้เขาสามารถอยู่ตามอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับได้มีได้อย่างมีความสุขมีความเอ่อมีศักดิ์ศรีตามพื้นที่ของเขาตามวัฒนธรรมประเพณีของของเขาเหล่านั้นคือเราก็จะไปส่งเสริมตามอัตลักษณ์ของเขานะครับและส่งเสริมให้เขาได้เข้าถึงสิทธิ์อย่างที่ได้บอกแล้วก็คือในเรื่องของสุขอนามัยในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้โลกภายนอกโลกข้างล่างได้ในระดับหนึ่งเพื่อเตรียมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ ที่ราบแล้วก็แนวชายเอ่อแนวชายขอบของประเทศเนี่ยจำนวนมากนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ชนเผ่าอยู่มากๆเนี่ยก็ต้องบอกก็ต้องเรียนว่ามีเอ่อวัฒนธรรมมีประเพณีนะครับโดยเฉพาะชนเผ่าของประเทศไทยนั้นเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่แล้วก็มีภาษาถิ่นของตนเองมีประเพณีมีเอ่อสิ่งต่างๆเนี่ยของตนเองมากมายนะครับดังนั้นเนี่ย คนที่อยู่ในชายขอบและอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเอ่อ เป็นคนไทย นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องเอ่อมีแผน เอ่อในการที่จะดูแลคนเหล่านี้นะครับเอ่อให้สามารถที่จะ เอ่อมาพัฒนาหรือมาดูแลนะครับกลุ่มก้อนเหล่านี้เนี่ยนะครับให้อยู่ด้วยกันกับคนไทยทั้งเอ่อประเทศเนี่ยนะครับด้วยความสุขด้วยความสงบด้วยความสามัคคีนะครับแล้วก็จะต้องนำพลังเหล่านี้เนี่ยซึ่งมีถึงหกล้านคนเนี่ยนะครับมาเอ่อช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับทั้งพื้นที่สูงและพื้นที่ในเมืองนะครับดังนั้นเนี่ย เอ่อการทำเอ่อแผนยุทธศาสตร์จึงมีความสำคัญมีความจำเป็นนะครับเอ่อพวกเราจะเห็นว่าเอ่อชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่สูงหรืออยู่ในพื้นที่ราบเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะสร้างสรรค์สร้างประโยชน์ให้กับสังคมไทยได้นะครับโดยเฉพาะด้านวัฒนธรรมนะครับต่างๆของชนเผ่าเนี่ยก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเอ่อได้เข้ามาเอ่อท่องเที่ยวเยี่ยมชมนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เอ่อช่วยกันพัฒนาสังคม และที่สำคัญที่สุดชนเผ่าเอ่อเมื่ออยู่รวมกัน มากๆกระจัดกระจายกัน ก็จะมีเอ่อสิ่งที่จะต้องมีระเบียบมีวิธีการต่างๆที่จะดูแลเพื่อให้สังคมทุกทุกสังคมนะครับของชนเผ่าและของคนไทยให้มีความเป็นระเบียบนะครับเพื่อให้เขาเกิดความสามัคคีกันนะครับดังนั้นเนี่ยกระทรวงก็จึงได้จัดโครงการที่จะสัมมนาที่จะสำรวจข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลที่จะเก็บเอาไว้เพื่อ เอ่อจะทำนโยบายไปพัฒนาไปดูแลชนเผ่าเหล่านี้ให้อยู่ร่วมกันนะครับกับคนทั้งคนพื้นราบคนในเมืองคนพื้นที่สูงเนี่ยเอ่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็สงบสุขแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันครับ
ค่ะ